นะครับประจุขนาด1ไมโครคูลอมนะครับแล้วก็บวก4ไมโครคูลอมนะครับวางห่างกัน6เซนติเมตรตำแหน่งที่สนามไฟฟ้ามีค่าเป็น0จะอยู่ห่างจากประจุ บวก1ไมโครคูลอมกี่เซนติเมตรอันนี้เป็นเรื่องสนามไฟฟ้าเนาะสนามไฟฟ้าสูตรมันคืออะไรครับ E เท่ากับ K Q ส่วน R square อันนี้ต้องเป็นเวกเตอร์ด้วย นะครับ จากนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าสนามไฟฟ้าคือศูนย์นี้เนาะจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่า ตำแหน่งสนามไฟฟ้าเป็นศูนย์ ซึ่งตำแหน่งสนามไฟฟ้าเป็นศูนย์ในที่นี้เขาเรียกว่าจุดสะเทิน นะครับจุดสะเทิน จุดสะเทินนะครับซึ่งจุดสะเทินนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นกรณีที่เป็นประจุที่มันเป็นคู่ๆครับอย่างเช่นประจุบวก กับประจุบวกประจุลบ กับประจุลบจุดสะเทินนะครับมันจะมีโอกาสที่จะอยู่นะครับ ในระหว่าง ประจุ2ตัวนั้น นะครับ แต่ถ้าเป็นประจุที่ชนิดต่างกันคือบวก กับลบจะมีโอกาสเจอนะครับ จุดสะเทิน ข้างนอก บวกกับลบ แล้วมันจะอยู่ฝั่ง ที่ มีขนาด ประจุ ขนาดค่าประจุนะครับ น้อยสุด นะครับ อันนี้คือ จุดสะเทินเพราะฉะนั้นครับให้ประจุตัวนี้ครับคือ1ไมโครคูลอม นะครับแล้วก็บวก4ไมโครคูลอม เบื้องต้นนะครับเราสามารถตัด choice ได้เลยตัด choice ได้โดยที่นะครับเรารู้แล้วว่าระยะตรงนี้ครับ บวก1ไมโครคูลอมห่างกับ4ไมโครคูลอมคือ6เซนติเมตรเนาะฉะนั้นจุดสะเทิน มันก็ควรอยู่ใกล้ๆกับประจุอะไรครับ1ไมโครคูลอมแล้วมันควรอยู่ข้างในระหว่าง2ประจุหรืออยู่ข้างนอก ข้างในใช่ป่ะเพราะว่าสมมติถ้าตรงนี้ครับ6เนาะกึ่งกลางมันคือ3ใช่ป่ะ3เซนพี่โน้ตตรงนี้ก่อนไว้3เซนเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อที่มันผิด ควรเป็นข้อไหนครับ4กับ5เพราะว่ามันไกลกัน1ไมโครคูลอมแล้วใช่ป่ะซึ่งมัน ผิด concept ที่พี่พูดไป นะครับจากนั้นถ้าพี่ต้องการจะหาว่ามันห่างจาก1ไมโครคูลอมเท่าไหร่นะครับก็เรากำหนดให้จุด A นะครับเป็นจุดสะเทิน ให้ A เป็น จุดสะเทิน นะครับ จุดสะเทินในที่นี้ก็คือสนามไฟฟ้ารวม เป็น0นะครับ โดยให้ห่างจากประจุ1ไมโครคูลอมคือ x นะครับที่เหลือต้องเป็นอะไร6ลบ x ทันไหมจากนั้นนะครับเรามาดูกันก็วิธีการดูทิศของสนามแม่เหล็กครับก็คือมันพุ่งออก จาก บวก เข้าหาแล้วก็พุ่งเข้าหา ลบทันไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประจุบวกนะครับ1ไมโครคูลอมที่จุด A มันต้องพุ่งออกมา เป็น E1 นะครับ จากนั้น4ไมโครคูลอมเป็นบวกมันก็ต้องพุ่งออกจาก4ไปด้านซ้าย นะครับ E2 ซึ่ง มันต้องเท่ากันใช่ป่ะ E1 E2 เพื่อได้หักล้างเป็น0นะครับก็เราก็จับครับเสาไฟฟ้า E1 นะครับเท่ากับเสาไฟฟ้า E2 โดย E1 ในที่นี้ครับก็แทนเป็น KQ1 ส่วน x square นะครับเท่ากับ KQ2 ส่วนด้วย6ลบ x ทั้งหมดกำลัง2ทันไหมฮะ ทันเนาะจากนั้นเนี่ย k ตัด k ไป นะครับ q ก็คือ1คูณ10กำลังลบ6นะครับ x square q2 คือ4คูณ10กำลังลบ6หารด้วย6ลบ x square นะครับ ก็10กำลังลบ6ตัดกับ10ลบ6ไปทันนะฮะจากนั้น วิธีทำต่อมาคนมักจะผิดคือ เห็น6ลบ x ทั้งหมดกำลัง2กระจายกำลัง2สมบูรณ์เลยอันนี้ทำได้ นะครับแต่มันยุ่งยากนะฮะเราถอดรูททั้งสมการนะครับถอดรูททั้งสมการมันจะง่ายกว่าเป็น1ส่วน x 4ถอดรูทเหลือ2ตัวนี้เหลือ6ลบ x คูณไขว้มาครับก็ได้เป็น6ลบ x เท่ากับ 2x นะครับ x ตัวนี้คือ2เซนติเมตรนั่นเองก็ตอบข้อ B ทันไหมฮะอันนี้เป็นเรื่องเสาไฟฟ้าเป็นศูนย์ก็คือจุดสะเทินนะครับก็คือมันต้องอยู่ระหว่าง ประจุที่เป็นชนิดเดียวกันนะครับ บวกกับบวกลบกับลบจะอยู่ข้างในแต่ถ้าบวกกับลบอยู่ด้านนอกทันนะฮะ